สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ พบกับพิมพ์ดาวค่ะ และวันนี้นะคะพิเศษสุดๆค่ะ พิมพ์ดาวพาทุกคนมาพบกับเจ้า MG4 รุ่น D LONGRANGE สีดำค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนอีกหนึ่งครั้งนะคะ พบกับพิมพ์ดาวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็ยังรับชมผ่าน 2 ช่องทางเหมือนเดิมนะคะ ช่องทาง Facebook ค่ะ พิมพ์ดาวป้ายแดงและช่องทาง YouTube นะคะ พิมพ์ดาว Channel และวันนี้ค่ะยังคงอยู่ที่เดิมค่ะที่ MG Milestone สาขาลูกกาสาขาที่มีรถพร้อมส่งมอบให้คุณแน่นอนค่ะ และวันนี้นะคะพิเศษสุดๆ เหมือนที่ไฮไลท์ไปเลยค่ะ วันนี้นะคะ พิมพ์ดาวพาทุกคนมาพบกับเจ้า MG4 รุ่น D ปี 2025 รุ่น Long Range นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับสีหายากค่ะ วันนี้พาทุกคนมาพบกับเจ้าสีดำนั่นเองนะคะ ซึ่งสีนี้นะคะเป็น rare item มากๆนะคะ เพราะว่าสีดำเนี่ยหายากจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น D หรือ D Long Range นะคะ หายากมากๆ และวันนี้ค่ะลูกค้าของพิมพ์ดาวนะคะ สิ้นสุดการรอคอยแล้วค่ะ เพราะว่าเจ้า D Long Range มาจอดอยู่ด้านหลังพิมพ์ดาวแล้วนะคะ ตัวจริงเสียงจริงรถจริง พร้อมส่งมอบจริงแล้วด้วยนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ ที่รอรถคันนี้นะคะจองแต่วันแรกของงานมอเตอร์โชว์เลยค่ะ และสำหรับรถสีดำนะคะ ที่ถามว่าทำไมมันหายากพิมพ์ดาวต้องขออธิบายตรงนี้เลยนะ สีดำเนี่ยลายผลิตน้อยมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น D รุ่น DL คันนี้นะคะ และสำหรับรุ่นนี้นะลูกค้าจองตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคมเลยค่ะ และวันนี้นะวันที่ 12 พฤษภาคมเพิ่งจะได้รถนะคะเพิ่งรถเนี่ยเพิ่งปล่อยมาจาก MG Thailand เลยนะคะ ต้องแจ้งก่อนเลยว่าใครที่สนใจสีดำเนี่ยลายผลิตของเราอ่ะน้อยมากๆเลยนะคะ ใครที่รอรถได้จองได้ค่ะ แต่ห้ามรีบนะเพราะมันต้องรอจริงๆค่ะ อย่างคันนี้นะคะ น่าจะเป็นคันแรกของประเทศไทยเราเลยนะคะ ที่ได้ปล่อยมานะคะสำหรับ MG 4DL สีดำไปค่ะ เดี๋ยววันนี้พาไปชมกันว่า MG4 รุ่น DL สีดำจะสวยถูกใจสำหรับคนที่รอคอยไหม ไปชมกันค่ะ และสำหรับเจ้า MG4 รุ่น DL Long Range คันนี้นะคะ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ค่ะ ขนาด 64 กิโลวัตต์เลยนะชาร์จ1ครั้งนะคะ ระยะทางการวิ่งสามารถวิ่งได้ไกลถึง 540 กิโลเมตรเลยด้วยกัน NEDC นะคะ และสำหรับเจ้ารถคันนี้นะ เดี๋ยวพิมพ์พาชมรอบคันเลยค่ะ มาค่ะ เริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถนะ สีดำดุดันแบบนี้ค่ะ ไฟหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ตรงนี้แล้วนะคะโลโก้ MG โดดเด่นขนาดนี้นะคะ และมาค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ กระจังหน้าด้านล่างของเรานะคะ เป็นแบบ Adaptive นี่ตรงนี้เลยนะคะ นี่ก็คือรูปโฉมของเจ้า MG4 รุ่น DL ของเรานั่นเองนะคะ มาค่ะ ถัดมามาดูที่ด้านข้างตัวรถกันมา จริงๆแล้วอ่ะมันก็คงจะเหมือนกันทุกสีแล้วนะคะสเปคอะค่ะทุกสีเหมือนกันเลยแต่ว่าวันนี้ก็คือเอารถจริงมาให้ชมว่าเราอ่ะไม่ได้โกหกนะรุ่น DL ที่ทุกคนรอคอยวันนี้ลูกค้าของพิมพ์ดาวพี่วีรวัฒน์นะคะได้รับรถแล้วเรียบร้อยค่ะสมกับการรอคอยแน่นอนนะคะโอเคมาที่ตัวล้อค่ะตัวล้อนะคะยังเป็นล้อขนาด17นิ้วเหมือนเดิมค่ะตามด้วยฝาครอบล้อแบบนี้เลยนะคะยางยังใช้ของยางเวสเล็กเหมือนเดิมค่ะนี่ตรงนี้นะแล้วก็ขนาดยางค่ะจะอยู่ที่215ค่ะแก้มยาง50นะคะแล้วก็ล้อแม็กขนาด17นิ้วตามด้วยฝาครอบล้อลวดลายแบบนี้เลยค่ะถัดมากระจกมองข้างก็ยังเป็นสีดำเหมือนเดิมแต่อาจจะแยกไม่ออกแหละเพราะว่าเราเป็นสีดำทีนี้นะคะโอเคถัดมาค่ะรุ่น D Long Range ก็จะต้องมีหลังคาสีดำซึ่งทุกคนน่าจะมองไม่ออกนะแต่อันจริงๆแล้ว Long Range จะต้องเป็นหลังคาดำนะ two-tone นั่นเองนะคะถ้าเป็นสีอื่นก็จะเป็นหลังคาดำรถสีอื่นนะคะมาค่ะนี่ด้านหน้าด้านข้างตัวรถเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยและมาค่ะอันนี้ก็เป็นของแถมพิเศษให้พี่วีรวัฒน์นะคิ้วกันศาสตร์ค่ะถัดมาเลยนะนี่ค่ะสำหรับรุ่น D Long Range นะคะก็จะยังมีนี่สปอยเลอร์หลังให้นะคะแบบนี้เลยนะคะ Twin Aero Wing นั่นเองนะคะระบบไล่ฝ้าหลังรถคันนี้ก็มีที่ปัดกระจกด้านหลังนะคะก็ยังมีให้แบบนี้เลยและนี่ค่ะ confirm ว่ารุ่นนี้ DL จริงไม่ได้ต้มนะคะก็คือไฟท้ายแบบ Position Light Wing นั่นเองนะคะเอ๊ะคุณพิมพ์ดาวไปติดเพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูภายในว่าอะไรที่จะบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น DL จริงๆนะคะมาค่ะเดี๋ยวรูปโฉมของเจ้า MG4 รุ่น DL ด้านท้ายก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมกับกล้องมองหลังค่ะซึ่งจะอยู่ตรงด้านนี้นะและมีเซ็นเซอร์ให้4จุดค่ะจุดที่1 2 3 4นี่ค่ะแล้วก็ไฟตัดหมอกนะมีด้านล่างตรงนี้1จุดนี่นะคะเป็นของแท้จากโรงงานเลยค่ะไปค่ะเดี๋ยวพิมพ์ดาวพาไปชมว่า MG4 รุ่น DL เนี่ยถ้าจะดูจริงๆว่าพิมพ์ดาวไม่ได้มาติดตั้งเพิ่มเนี่ยจะต้องดูตรงไหนไปค่ะไปดูกันคือภายในของเจ้า MG4 DL สีดำค่ะเบาะคนขับนะเป็นแบบปรับไฟฟ้า6ทิศทางและสิ่งที่พิมพ์ดาวจะยืนยันได้ว่าคันนี้เป็นรุ่น DL ของแท้เลยนะคะก็คือนี่ค่ะมาค่ะตากล้องมาหน่อยนี่นะคะอ่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะระยะทางของเจ้าคันนี้ค่ะนี่ให้ดูกันเห็นๆไปเลยนะคะแบต 92% วิ่งได้ที่ 493 กิโลเมตรนี่ค่ะของแท้ของจริงนะคะเราไม่มีการโกหกอยู่แล้วค่ะเพราะว่ารถคันนี้นะต้องแจ้งตรงๆว่ารอกันมานานมากๆนะคะสำหรับพี่พีรวัตรที่รอได้ก็จะได้รถไปเลยและคันนี้จองคนแรกคันแรกซื้อสดด้วยนะคะของสาขาพิมพ์ดาวเลยไม่แน่ใจว่าทั่วประเทศเนี่ยยังรอรถคันนี้อยู่หรือเปล่าแต่ลูกค้าพิมพ์ดาวเนี่ยได้ไปแล้วค่ะนี่ต้องดีใจกับพี่วีรวัตรมากๆนะคะโอเคค่ะมาชมภายในกันต่อนะคะสำหรับภายในเจ้า MG4 รุ่น DL คันนี้นะก็จะเป็นสีดำล้วนแบบนี้เลยค่ะหน้าจอกลางนะขนาด12นิ้วค่ะหน้าจอคนขับขนาด7นิ้วนะคะแล้วก็รูปทรงเกียร์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยและคันนี้นะต้องขออภัยด้วยจริงๆยังไม่ได้ผ่านการล้างขัดเคลือบทุกคนต้องขออภัยด้วยเพราะรถมาเร็วมากแล้วฝนตกทุกวันพิมพ์ดาวอยากให้ทุกคนเห็นความสวยงามของสีดำเลยต้องเนี่ย ตอนนี้ฝนตกโปรยปลายอยู่นะคะ มารีวิวท่ามกลางสายฝนแบบโปรยๆให้เลยนะคะ ให้เห็นสีจริงของตัวรถ เพราะว่าอยู่ในร่มอ่ะมันมองไม่ค่อยออกค่ะทุกคน ก็เลยวันนี้มาจอดด้านนอกเราก็อาจจะมีฝนโปรยหน่อยๆนะไม่มีฝนต้องขออภัยมาตรงนี้ด้วยนะคะไปเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันของผู้โดยสารตอนหลังไปค่ะ และนี่นะคะก็คือผู้โดยสารตอนหลังของเจ้า MG4 รุ่น DL นะคะ นี่ก็จะสามารถพับเบาะได้ 40-60 ซึ่งพิมพ์ดาวพับไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็โอเคเข้ามานั่งก่อน เข้ามานั่งเรียบร้อยแล้วมืดเนาะมืดไหมไม่มืดนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวย้ายฝั่งดีกว่า <laughs> ขอไปค่ะ ก็สำหรับ MG4 รุ่น DL นะคะ นี่ค่ะเหมือนที่ทุกคนเห็นเลยพิมพ์ดาวสูง156 นะ แล้วก็นี่คือท่านั่งของพิมพ์ดาวนะคะ Headroom เนี่ยก็เหลือประมาณคืบนิดๆนะคะ Legroom ก็เหลือประมาณ 2 คืบกว่าเลยนะคะ อันนี้น่าจะดันไปสุดก็เลยเหลือประมาณ 2 คืบกว่านะคะ ก็ถือว่าเยอะมือจับมีมาให้ค่ะ จุดแขวนของเนี่ยก็มีมาให้นะคะสองฝั่งเลยทั้งซ้ายและขวาค่ะ ที่วางแก้วน้ำเนี่ยก็มีมาให้แล้วนะในตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าในราคาพิเศษยังไม่บอกดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ก็คุ้มค่าแหละสำหรับใครที่เคยได้ยินข่าวหรือได้ยินชื่อเสียงใน MG4 รุ่น D ของเราและ DL นะคะ หรือทุกรุ่นเลย MG4 ของเราเนี่ยได้รางวัลมามากมายนับไม่ถ้วนแล้วนะคะ เป็นรถไฟฟ้าที่ได้รางวัล The Best EV มา 2 ปีติดเลยนะคะ ตั้งแต่ปี 2024 2025 ก็ยังได้อยู่นะคะ อันนี้เราถือว่าเป็นการ confirm แล้วนะคะ การันตีด้วยการใช้งานของผู้ใช้งานจริงนะคะ ยอดจอง MG4 นะ รุ่น D และ DL นะคะ ทั้ง 2 รุ่นน่ะรวมกันพันกว่าคัน นี่นะคะ ถึงเป็นเหตุผลว่าทำไม MG4 รุ่น D และ DL ของเราเนี่ยถึงยังต้องรอรถกันอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังเป็นทยอยคิว ยังเป็นการทยอยส่งมอบนะคะคิวในช่วงมอเตอร์โชว์กันอยู่เลยนะคะ แล้วสีที่มันผลิตเยอะเนี่ยก็คือสีเทากับสีขาวและสีดำเนี่ยมันผลิตน้อยมากๆเลย พิมพ์ดาวก็ต้องแจ้งตรงๆว่าใครที่สนใจสีดำเหมือนลูกค้าพิมพ์ดาวคันนี้นะคะ มันจะต้องเกิดการรอรถขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้ต้องขอให้เข้าใจกันด้วยนะ จริงๆแล้วเซลล์อยากขายรถมากๆค่ะ แต่ว่ารถเนี่ยมันผลิตมาน้อยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าผลิตนะสำหรับใครที่รอได้เนี่ยอยากให้เข้าใจนิดนึงว่ามันกำลังอยู่ในลายผลิตนะ ซึ่งสีดำเนี่ยอาจจะเป็นลายผลิตที่ค่อนข้างน้อย รถก็เลยมีส่งออกมาให้เราขายเนี่ยน้อยนะคะ แต่ใครที่จองแล้วรอได้อะคุณได้รถแน่นอนเหมือนคันนี้ค่ะ รอกันประมาณเกือบ2 เดือนได้นะคะ แต่ก็ได้รถไปแล้ววันนี้นะน่าจะเป็นคนแรกเลยนะคะ ก็ยินดีกับลูกค้าด้วยอีกหนึ่งครั้ง ไปค่ะ เดี๋ยวไปฟังราคาพิเศษกันอีกหนึ่งรอบไปค่ะ และสิ่งหนึ่งนะคะที่จะการันตีว่า MG4 ของเรานะคะน่าใช้ที่สุดเลยนะคะ ก็คือการรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า MG4 รุ่น DL สีดำคันนี้ ที่หลายๆคนนะรอคอยวันนี้นะคะ ได้มาเห็นรถจริงกันแล้วนะคะ เป็นการ confirm และยืนยันค่ะว่าซื้อรถกับพิมพ์ดาวนะคะ และ MG Milestone สาขาลำลูกกา คุณได้รถแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะหายากแค่ไหนนะคะ แต่เราหาได้เพียงแค่คุณรอค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เรามาฟังโปรโมชั่นดีๆของเจ้า MG4 รุ่น DL คันนี้กันดีกว่านะคะสำหรับเจ้า MG4 รุ่น D ปี 2025 long range คันนี้นะคะ มาในราคาพิเศษค่ะ ต่อเนื่องจากช่วงงานมอเตอร์โชว์นะคะ ราคาที่คุณจะได้รับไปนะคะอยู่ที่
679,900 บาท
เท่านั้นค่ะจากราคาเดิม 69,900 บาทนะคะ รับราคาพิเศษไปเลยค่ะ จึงลดไปเลย 100,000 บาท ราคาพิเศษวันนี้นะคะ
679,900 บาท
ค่ะ และสำหรับ MG4 รุ่น DL นะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน 4 สีค่ะ และสีที่จะแจ้งให้ทุกคนทราบเลยนะ ตั้งใจฟังกันดีๆค่ะ สีที่มีให้คุณเลือกนะคะ โดยที่ไม่ต้องรอนานเลยนะคะ จะเป็น DL สีขาว และสีเทาค่ะ และสีที่คุณจะต้องเกิดการรอนานแน่ ๆ เลยนะคะ ก็คือสี Soul Blue และสีดำคันนี้นั่นเองค่ะ แต่พิมพ์ดาวแจ้งตรงๆนะ สี Soul Blue เนี่ยอาจจะมีเยอะมากกว่าสีดำด้วยซ้ำนะคะสำหรับใครที่สนใจ 2 สีหลังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีดำคันด้านหลังพิมพ์ดาวหรือสี Soul Blue เนี่ย รอค่ะ รอนิดนึงนะคะสำหรับใครที่อยากดูรถจริงเนี่ยไม่มีค่ะ <laughs> ไม่มีจริงๆนะถ้าเป็น 2 สีนี้เพราะว่า 2 สีนี้เนี่ยเหมือนคันนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งมอบแล้วเพราะฉะนั้นจะไม่มีรถให้คุณดูสี Soul Blue ก็เหมือนกันค่ะ เมื่อไหร่ที่รถ ship มาลงที่สาขาพิมพ์ดาวประมาณ 2-3 วันลูกค้าก็จะมารับกลับไปแล้ว จะไม่มีการให้ดูสีรถจริงเกิดขึ้นนะคะ ยังไงรบกวนทุกคนนะดูรีวิวของพิมพ์ดาวดูสีจริงไปก่อนนะสี Soul Blue มีทำไว้แล้ว สีดำเนี่ยก็คือคลิปนี้เลยนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้าใจขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะสำหรับระบบรถ MG4 ที่ตอนนี้ถือว่าขายดีมากๆเลยนะคะ มาค่ะสำหรับโปรโมชั่นดีๆสำหรับเจ้า MG4 รุ่น D นะคะ คันนี้รุ่น DL Long Range นะคะ เลือกดาวน์ 25%ขึ้นไปนะคะ คุณจะได้ดอกเบี้ยต่ำสุด 1.99% 48 เดือนค่ะ หรือคุณเลือกจ่ายงวดแรกนะคะ ดอกเบี้ยก็จะลดลงเหลือเพียงแค่ 1.89%เท่านั้นค่ะ หรือสำหรับใครที่ทำอาชีพพิเศษนะคะ ทักมาหาพิมพ์ดาวได้เลยเดี๋ยวพิมพ์ดาวดูแลดอกเบี้ยพิเศษให้ค่ะถ้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อหาพิมพ์ดาวตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือสายด่วนโทรหาพิมพ์ดาวได้เลยค่ะที่เบอร์ 0992244563 พิมพ์ดาวรอดูแลทุกท่านอยู่นะคะ และสำหรับไลฟ์สดนี้นะคะ พิมพ์ดาวต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์พิมพ์ดาว Channel และพิมพ์ดาวป้ายแดงด้วยค่ะ และคลิปหน้านะคะ พิมพ์ดาวจะพาทุกคนมาพบกับรถรุ่นไหนฝากติดตามชมด้วยนะคะ รับรองค่ะว่าต้องถูกใจทุกคนแน่นอนเลยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ คิดจะซื้อรถคิดถึงการดูแลดีๆ อย่าลืมคิดถึงพิมพ์ดาวสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ